การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go! โอ๊ย
ใหม่ ยาริส ที อาร์ ดี สปอร์ติโว่ สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
ว่าไงคะ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่ใบตองเนี่ยไปไดหมึกมา ตอนนี้ใบตองนะคะ ก็ยังอยู่ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ที่บ้านไม้ชายคลองโฮมสเตย์นะคะ แล้วใบตองก็ยังมีเป้าหมายที่อยากจะไปนะคะนั่นก็คือถ้ำมรกตจังหวัดตรังค่ะ มาชุมพรนะคะ ก็ต้องดำน้ำดูปะการังกันซะหน่อย เออ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณเจ็ดโมงเดี๋ยวเรากินข้าวเติมพลังกันซะหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะไปดำน้ำดูปะการังเวลาประมาณเก้าโมงจะได้ไม่ร้อนกันเนาะ ไปดำน้ำกัน ข้าวกัน Yeah พร้อมไหม โอ้ย โอ้ย ทะเล เห็นเรือปะ ตอนนี้ใบตองอยู่ที่หาดทรายลีจังหวัดชุมพร นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่ เราก็มาดำน้ำดูปะการังกันแน่นอนค่ะ มากับใบตองทั้งทีม นี่เห็นเรือไหมคะ เดี๋ยวเราจะพายเรือไป วันนี้นะคะใบตองเนี่ยจะพาไปดำน้ำดูปะการังแถวบริเวณเกาะมะพร้าว ชูชีพพร้อมเรือพร้อม ไป ตอนแล้วเนี่ย <laughs> ก่อนที่เราจะ ไปลงทะเลเนี่ยเราก็ต้องใส่ชูชีพให้เรียบร้อยก่อนดูท่าทางรอดไม่รอดเดี๋ยวดูกันนะ โอ้ยเรือ ชูชีพที่เหมาะสมนะคะเราควรที่จะให้มันพอดีกับตัวที่สุดนะแล้วก็รัดให้แน่นๆเพื่อความปลอดภัยต้องใส่นะถึงว่าจะว่ายน้ำเก่งขนาดไหนก็ตาม ขึ้นแรงมากสูงมากค่ะตอนนี้ก็เลย คิดว่าคงพายไปไม่ถึงแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวตองคิดว่าเดี๋ยวตองให้พี่เขาแบบว่าลากไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวใกล้ๆตรงคลื่นที่สงบสงบเดี๋ยวเราจะใช้พละกำลังอันแข็งแกร่งของเราพายเรือไปเห็นไหม ถึงเกาะมะพร้าวแล้วค่ะเดี๋ยวเราพักกันที่เกาะสักหน่อยเหนื่อยมากเลย คือแบบไม่ได้พายมาแล้วนั่งลุ้นจนเหนื่อยเลย
เกาะมะพร้าวเป็นเกาะสัมปทานเก็บรังนก ห่างจากชายฝั่ง สอง กิโลเมตร ในเกาะมีถ้ำขนาดใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัยของนกนางแอ่น บริเวณรอบเกาะจะเห็นที่พักอาศัยของผู้ดูแลเกาะนี่เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเดินชมได้เพียงบริเวณชายหาดเท่านั้นค่ะ
ฮ่า หน้าผา
แวะมากินลมชมวิวกันที่นี่นะคะ นอกจากทรายที่ขาวสะอาดแล้วเนี่ย น้ำยังใสมากๆนะคะ ที่นี่นะคะ ใบตองเหมือนมาเดินเล่นคนเดียวเลยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลย และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะ ของเกาะมะพร้าวเนี่ยก็จะมีแหลมทรายค่ะ ที่ยื่นออกมาจากตัวเกาะนะคะ ทอดยาวค่ะ หาดทรายขาวตัดกับน้ำทะเลสีครามสวยใสแจ๋วเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย
สุดยอดจริงๆนะคะกับเกาะมะพร้าวแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปะการังกันที่เกาะอื่นนะคะแต่ไม่พายไปแล้วอ่ะ ไม่ได้กลัวเหนื่อยนะแต่เดี๋ยวเราต้องเก็บแรงเอาไว้เพราะเดี๋ยวเราต้องไปดำน้ำดูปะการังเดี๋ยวไปกันเลย ใกล้ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเราอยู่ระหว่างเกาะง่ามน้อยกับเกาะง่ามใหญ่ค่ะ เราน่าจะ อันนี้เกาะง่ามใหญ่ใช่ไหมคะ อ่า เกาะง่ามน้อยง่ามใหญ่ น้ำมาใสมาก เห็นเป็นสีแบบว่าน้ำเงินแบบฟ้าครามเลยค่ะ สวยมาก แล้ววันนี้อากาศเป็นใจให้เรามากเลยค่ะ อากาศเปิด เดี๋ยวเราจะไปดำที่เกาะง่ามใหญ่กัน อย่างที่ใบตองมาดำนะคะ ใบตองอ่ะมาดำ snorkel ก็คือดำน้ำตื้น ก็สมควรที่จะไปดำที่เกาะง่ามใหญ่ และใครที่อยากดำน้ำลึกนะคะ ก็ต้องไปที่เกาะง่ามน้อย เพราะว่าน้ำมันจะมีความลึกมากพอสมควร เฮ้ย มีคนดำน้ำดูปะการังอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ เป็นกลุ่มใหญ่เลย บ๊ายบาย ฮัลโหล อ๋อ น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ ดำน้ำกัน นี่ แต่ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนอนุบาลเด็กน้อย เออ บริเวณนี้นะคะ ก็สามารถดำได้รอบๆเกาะเลย ก่อนที่เราจะลงไปดำน้ำนะคะ เราก็ต้องเช็คความพร้อมของตัวเองให้เรียบร้อยว่า safe พอไหมนะคะ สาวๆ คนไหนที่ผมยาว เราต้องเคลียร์ผมก่อน เออพร้อมดำพร้อมดำ ผิวดำนะ อ๋อไม่ใช่ สวยมาก นี่ขนาดเรานั่งเรือรอบๆเกาะดูที่ดำดูอยู่นะคะ ก็เห็นจะเป็นเงาดำๆใต้น้ำอะค่ะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นปะการังแหละ เห็นปลาด้วย คือน้ำใสมากค่ะ บรรยากาศดีมาก จริงๆ ถ้าจะมาดำน้ำเนี่ยก็คือ เราเริ่มมาได้เลยตั้งแต่ช่วงเข้าหน้าร้อนนะคะ เหมาะเหมาะกับการมาดำน้ำท่องเที่ยว เวลาที่เราลงไปดำน้ำดำน้ำตื้นนี่ง่ายมากเลยค่ะ เราก็แค่ดำไปลอยไป เพราะว่าเรามีชูชีพแล้วนะคะ อย่าถอดชูชีพเด็ดขาดเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะว่ายน้ำเป็นก็ตามนะคะ แล้วก็พยายามเกาะกลุ่มเอาไว้ แต่ว่าใบตองมาคนเดียวก็เดี๋ยวไปลอยเดี่ยวๆดูเนาะ โอเค แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ เราเนี่ยห้ามหักปะการัง ห้ามเหยียบบนปะการัง แล้วก็ห้ามนำปะการังกลับบ้านนะคะ เช็คผมนะ เช็คผมให้ดีว่าอย่าให้มันเข้านะคะ เพราะว่าแค่ผมเส้นเดียวเนี่ยก็ทำให้น้ำเข้าหน้ากากได้ จะทำให้เราแสบตา แล้วก็หายเริ่มหายใจทางปากได้เลย เริ่ม โอเคนะ
ที่นี่คือเกาะง่ามใหญ่ค่ะ เรากำลังจะดำน้ำดูปะการังกัน ซึ่งที่นี่นะคะเป็นการดำดูปะการังแบบน้ำตื้นค่ะ เนื่องจากในการดำน้ำที่นี่นะคะ ทุกๆวันเนี่ยเราก็จะต้องมีการดูลมแล้วก็กระแสน้ำค่ะ เพื่อความปลอดภัย แล้ววันนี้นะคะ พี่เขาก็เลยพามาที่นี่เป็นจุดปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะสำหรับวันนี้ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีปะการังไม่ค่อยเยอะค่ะ แล้วก็ที่เห็นหลักๆนะคะ ก็จะเป็นปะการังสมอง แต่ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะก็จะเป็นซากปะการังค่ะที่เสียชีวิตแล้วก็คือปะการังตายแล้วค่ะ เกิดจากฝีมือมนุษย์บ้าง ในการดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นนะคะ ตัวเราเนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาลงไปแล้วเนี่ยจะใกล้กับปะการังมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงไปแล้วเนี่ยเราก็อย่าพยายามที่จะเอามือไปสัมผัสกับปะการังนะคะ เพราะว่านอกจากที่จะ save ตัวเราแล้วเนี่ยเรายังช่วย save ปะการังได้ด้วยค่ะ ไม่ทำร้ายเขาไม่ทำร้ายเราแล้วกันเนาะ นี่ที่นี่นะคะมีหอยเม่นเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าจะเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนี้ ใครนะคะที่อยากจะมาเห็นหอยเม่นตัวเป็นๆแบบอยู่ต่อหน้าใกล้ชิดเลยเนี่ยก็มาเลยค่ะที่นี่เกาะง่ามหอยเม่นเยอะจริงๆ
โอ้ สุดยอดมาก ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดำน้ำดูปะการังที่นี่คือสนุกมากดีมากนะคะ ตั้งแต่ลงไปนี่คือเราเห็นตั้งแต่ปะการังน้อยใหญ่ หอยเม่น มีปลาสีสันก็ไม่เยอะมากแต่ว่าเราเห็นสีได้ชัดมากเลยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือตอนเราลงไปเนี่ยเราเห็นสิ่งแปลกปลอมบางอย่างก็มีขวดพลาสติกด้วยนะคะ ถุงพลาสติก ก็อยากจะฝากนักท่องเที่ยวนะคะ เวลามาเนี่ยเอาอะไรมาก็เอากลับไปด้วยนะคะ อย่าทิ้งไว้นะคะ ก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็สิ่งแวดล้อมนิดนึงนะคะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเวลาเรากลับมาดูเราจะได้เห็นความงามตามธรรมชาติเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามเป้าหมายของเราต่อนะคะ เราจะไปลุยกันต่อที่ถ้ำมรกตจังหวัดตรังเราต้องไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย Go ไป